ร้านเกษตรยุคใหม่นะคะ วันนี้ก็ มาอัปเดตสตอสายพันธุ์ตรังหนึ่งให้ลูกค้าชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ชุดนี้นะคะไซส์สูงประมาณ 70-80 เซนนะคะสตอตรังหนึ่ง สวยนะคะ สวยมากเลยต้นพันธุ์ของเราชุดนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจปลูกสายพันธุ์สตอตรังหนึ่งนะคะ ชุดนี้นะคะไซส์ใหญ่นะคะ 80 เซน 70-80 นะคะ ต้นละ 160 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สายพันธุ์สตอสายพันธุ์ตรังหนึ่งก็สั่งซื้อทางไลน์ได้เลยนะคะ add ไลน์เบอร์ที่ขึ้นหน้าคลิปนะคะ ชุดนี้จะเป็นไซส์ใหญ่นะคะ เราก็ขาย 160 บาทเท่ากันนะคะ ดูนะคะ ต้นพันธุ์ไซส์ใหญ่เลยเป็นถุงเบอร์ 10 นะคะ 10 ปน 11 นะคะ ชุดนี้ลูกค้าที่สนใจนะคะสตอตรังหนึ่ง หนึ่งกล่องใส่ได้1 ถึง 5 ต้นนะคะ เบอร์ 10 เบอร์ 11 1 ถึง 4 ต้นนะคะ ต้นละ 160 บาทเท่ากัน ค่าส่งกล่องละ 250 บาทเท่าเดิมนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจก็ add ไลน์เบอร์ที่ขึ้นหน้าคลิปสั่งซื้อทางไลน์ได้เลยนะคะ หรือลูกค้าท่านไหนที่สะดวกเดินทางมาคัดต้นไม้หน้าร้าน แวะมาได้ทุกวันเลยนะคะ ร้านเกษตรยุคใหม่จำหน่ายพันไม้ทุกชนิดนะคะ เดินทางมาเลือกหน้าร้านเนี่ยป้ายหน้าร้านนะคะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ มีป้ายหน้าร้านอยู่นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจเดินทางมาคัดหน้าร้านแวะมาได้ทุกวัน วันจันทร์จนถึงวันเสาร์นะคะ ร้านปิดวันอาทิตย์แค่1วันเท่านั้นนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ต้องการให้ทางร้านเราจัดส่งบริการจัดส่งทั่วไทยนะคะ การจะส่งแบบแพ็คลองกล่องแล้วก็รถกระบะหรือว่ารถกรองไปรษณีย์ด้วยนะคะ สนใจก็ เข้ามาชมกันก่อนได้เลยค่ะ